ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับครูฮาคุในเกม Attack on Titan นะคะ วันนี้จะพามาสอนในการลงคลิป Custom Map นะคะ ก็ให้เข้ามาที่ ห้อง Custom ก่อน แล้วก็กดตัว P นะคะ ไปที่เกมเอ้ยไม่ใช่ ไปที่ Custom Map แล้วก็เอา map ที่ตัวเองหามาจากเว็บ แล้วก็กด Ctrl V เอา มันไม่ลง แบบ แล้วก็กด Ctrl V นะคะ แล้วขายอีกแล้ว เสร็จปุ๊บก็กด Save Load แล้วก็ Continue แล้วก็ เอาอีกละ Restart Tab Restart แล้วก็จะได้แมปมานะคะ ก็ส่วนปุ่ม PVP นะคะ ให้เข้าที่ Game Setting กด PVP แล้วไปที่จะเลือกเอาว่าจะเล่น PVP เฉยๆที่เป็นดาบกับปืนฟันคนกันนะคะ ก็กด FFA ไม่งั้นก็ถ้าเล่นบอมก็จะกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Save Load แล้วก็ Continue แล้วก็ Tab Restart แล้วก็เล่นได้เลย วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอาคุไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
がっても心はくじけたりしない。視界塞ぐ壁を壊せ。